สวัสดีครับก็กลับมาจากที่ทำงาน นะครับก็ขอสวัสดีนะครับอยู่กับช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยเป็นช่องที่ความรู้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับที่ดินนะครับวันนี้ ก็จะมาพูดมาคุยกันในส่วนของโฉนดปลอมนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์ ตัวอื่นๆนะครับเช่นนสสามปลอม นะสปกปลอมโฉนดที่ดินนสสี่ปลอมนะครับอ่ะ ก่อนไปรับชมรับฟัง นะครับอย่าลืมเหมือนเดิมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับแล้วก็ใครอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินใต้คลิปวิดีโอ กดเข้ามาเพิ่มเติมแล้วจะเห็นไลน์นะครับ นะก็ทักทายกันเข้ามานะครับก่อนกดไลน์ กรุณาอ่านรายละเอียดให้ดีนะครับ โอเค เราไปดูในส่วนของนสสามปลอมกันก่อนนะครับจะให้ทั้งหมดสามปลอมนะครับก็คือมีนสสาม แล้วก็โฉนดนสสี่แล้วก็สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ปลอม ในอนาคตอาจจะมีโฉนดเพื่อการเกษตรปลอมก็เป็นไปได้ นะครับอ่ะเรามาพูดคุยกันก่อนเรามาทำความรู้จักกับนสสามปลอมว่ามันเป็นยังไงนสสามปลอมนะครับก็คือ ยกตัวอย่างเช่น มีคนนำนสสาม มาขายให้คุณ นะครับ แล้วปรากฏว่าคนที่ซื้อที่ดิน ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ อาจจะให้ ลูกน้องมาซื้อนะครับให้พี่ป้าน้าอามาซื้อให้ ให้ให้มอบอำนาจให้ใครมา ทำนิติกรรมแทนอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ เพราะอะไรเพราะนสสามนะ ปัจจุบันนี้ มันไม่ค่อยมีแล้วครับแต่ยังมีการประกาศขายผ่านเว็บไซต์เกินการไปหมด มันไม่ค่อยมีแล้วครับมีก็มีน้อยมากที่สุดเพราะอะไรเพราะนสสาม เขาได้นำไปออกเป็นโฉนด เกือบหมดทุกแปลงแล้วครับ ไม่หลงเหลือแล้ว นะเกือบหมดนะครับ ทีนี้ วิธีการสังเกตนะนะครับ จะมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งนสสามมีเนื้อที่ดินอยู่จริง แบบที่สองไม่มีอยู่จริงนะครับ ในส่วนที่ไม่มีอยู่จริงก็คือจะมีแค่ใบ ซึ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นะครับแล้วก็ เวลาซื้อขาย คุณอาจจะไปดูที่ดินก็จริง นะเขาไปชี้ให้ดูเลยว่าตรงเนี้ย นะครับเป็นที่ดินนสสามของเขา แน่นอนครับการที่จะปลอมแปลงเอกสารขึ้นมา เขาย่อมจะมี ความรู้เกี่ยวกับการฉ้อโกงพอสมควรเพราะฉะนั้นเราแทบจะแยกไม่ออกถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ดิน ที่รูปร่างแผนที่ทุกอย่างมันคล้ายๆกันกับ ที่เราไปยืนดูใครเคยเจอแบบนี้ครับ เราไปยืนดูในเนื้อที่ที่ดิน กับดูที่ดินแผนที่ที่ดินในใบนสสาม มันคล้ายๆกันเลย นะครับถ้าคนดู ดูเป็น ก็จะรู้นะครับถ้าคนดูไม่เป็นดูพอผิวเผินหรือใช้ให้คนอื่นไปดู คุณก็นั่งอยู่ที่ บริษัทนั่งอยู่ที่ออฟฟิศทำงานอย่างเดียว นะบริหารลูกน้องอย่างเดียวคุณใช้ให้คนไปดูเขาก็ดูแบบ ลวกๆนะครับอันเนี้ยเวลาได้มาแล้วมันก็กลายเป็น ของปลอมครับเนื้อที่ดินจริงอยู่ไหนก็ไม่รู้ และปลอมอีกประเภทหนึ่งก็คือมีเนื้อที่จริง แต่เขาบอกว่าซื้อเถอะสมมติราคาล้านหนึ่งคุณก็ซื้อไปหนึ่งล้าน มันจะออกโฉนดได้เขาบอกคุณ นะครับ ผลปรากฏว่า พอคุณซื้อแล้ว มันออกโฉนดไม่ได้ เพราะมันอยู่ในพื้นที่ต้องห้าม บางครั้งอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามตามกฎกระทรวง ฉบับที่สี่สิบสาม นะครับหรือ มันอยู่ในเขตเช่นเช่นมันอยู่ในเขตทุ่งเลี้ยงสัตว์มันอยู่ในเขตธรณีสงฆ์ นะครับมันอยู่ในเขตบ่อบาดาลอยู่ในเขตป่าช้า ติดลำเหมืองเป็นเขตเหมืองอย่างเงี้ย พวกเนี้ยล้วนแต่เป็นที่สาธารณะทั้งนั้น เป็นพื้นที่ อยู่ในเขตป่าไม้อย่างเงี้ยครับเห็นไหม เพราะฉะนั้น ถ้าให้สังเกตว่าถ้าเกิดมันเป็นของดีมีคุณภาพ ถ้าออกเป็นโฉนดเขาจะได้ประมาณ สี่ล้าน เขาทำไมต้องไม่เอาไปออกโฉนด ทำไมเขาต้องเอามาขายให้คุณในราคาหนึ่งล้าน เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเชื่อครับ นะ ถามว่ามีวิธีเช็คไหมมี คุณก็ถือเอกสารฉบับนี้ ไปที่สำนักงานที่ดินเลย นะครับเอาไปตรวจสอบ ว่าเอกสารใบเนี้ยเป็นของจริงหรือไม่ และเอาไปที่ช่างรังวัดถามว่าที่ดินแปลงเนี้ย มันอยู่ในหน่วยงานไหนรับผิดชอบสามารถออกโฉนดได้ไหม ต้องไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่ดิน นะครับเราจะต้องหาผู้ช่วย นะโอเคนะครับ ต่อมาเลยโฉนดเหมือนกันโฉนดก็ลักษณะ แบบเดียวกับที่ผมพูดแต่โฉนดมันจะมี ระวาง นะครับโฉนดมันจะมี เลขตำแหน่งระหว่างนะครับตำแหน่งพิกัด เพราะฉะนั้นเราเอาเลขตำแหน่งคีย์เข้าไป มันก็จะวิ่งมาหาเราวิธีการสังเกตนะครับ ให้เราไปยืนอยู่ในที่ดินแปลงนั้น นะ ถ้าเราจะซื้อเราจะต้องไปยืนในที่ดินแปลงนั้นแล้วก็กดตำแหน่งพิกัด เข้าไปตำแหน่งที่ตั้งเข้าไป มันก็จะวิ่งมาหาเราเลยมันก็จะขึ้นตำแหน่ง เลยอันนี้คือยืนยันว่ามีที่ดินอยู่จริง แค่ยืนยันนะว่ามีที่ดินอยู่จริง แต่ถ้าเรา จับพิกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า ตำแหน่งที่ดินมันวิ่งไปที่อื่นที่ไหนก็ไม่รู้ อันนั้นน่ะแสดงว่าเขาเอาที่ดินแปลงอื่นมาย้อมแมวขายให้เรา อันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้นสสี่เลยนะโฉนดเลยนะโฉนดคุดแดงนะอันนี้อันตราย บางคน เขา เอาเอกสารมาขายให้ นะครับโดยไม่ได้ตรวจสอบด้านหลังของเอกสารเลย และยังเป็น เป็นการซีล็อกมาขายให้ด้วยไม่ใช่ตัวจริง นะครับขายในราคาถูกๆอันนี้ให้พึงระวังไว้ว่าคุณกำลังโดนหลอกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวและตอนนี้เกิดขึ้นหลายที่เลยนะครับ นะเกิดขึ้นหลายที่นะครับ มี เจ้าหน้าที่ นะครับกับผู้ใหญ่บ้าน รวมหัวกัน ผมขอไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดก็แล้วกัน นำ โฉนดที่ดิน มาขายให้กับ ชาวบ้านชาวเมือง นะในราคาถูกมากนะครับก็ซื้อซื้อ ซื้อไปแล้ว ก็ กางแผนที่ให้ดู นะว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน นะครับบางครั้งก็พาไปดูพื้นที่จริงโดยเป็นการขี่รถลงชี้ชี้นู่นชี้นี่ นะครับจากแดนนี้จดแดนนี้ ชาวบ้านไม่ได้เช็ค ไม่มีเครื่องมือเช็ค ไม่มีความรู้ด้านนี้ ปรากฏว่าพอซื้อไปอ้าว สองแสน สามแสนอย่างเงี้ยแสนหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับกับเนื้อที่ประมาณไร่สองไร่อย่างเงี้ย จริงๆอ่ะ ของจริงมันจะต้อง มันจะต้องตรวจสอบได้ครับ นะและราคาให้สังเกตมันจะไม่ถูก อะไรขนาดนั้นถ้าเป็นโฉนด นะครับอันนี้คือปลอมและอีกอย่าง ถ้า โฉนด เราจะซื้อจริงๆเราก็ต้องไปตรวจสอบนะครับตรวจไปตรวจอายัดที่สำนักงานที่ดิน ไปตรวจ ขอดูด้านหลังนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีโฉนดตัวจริงเราก็ต้องไปขอคัดดูที่สำนักงานที่ดินว่าเอ๊ะโฉนดใบเนี้ยมันเป็นยังไงกันแน่ คัดดูได้หมดเลยครับ ถ้าอยากจะดูแบบละเอียดไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่เซ็นรับรองในการคัดเอกสาร นะครับก็จะไม่ได้ปิดอะไรไว้แล้วก็สามารถดูได้เอาแบบไม่ได้รับรองนะแต่ถ้ารับรองเขาก็จะปิดชื่อปิด นิติกรรมต่างๆไว้นะครับแต่เราก็จะรู้เราสามารถถามเจ้าหน้าที่ได้ นะครับ ว่าที่ดินแปลงนี้มีปัญหาอะไรบ้างซื้อขายได้ไหมอันนี้คร่าวๆนะคร่าวๆนะอันนี้คือโฉนดนะครับ บางคนถือโฉนดไว้เป็น สิบถึงยี่สิบ ปีพอไปเข้าธนาคารบอกว่า โฉนดปลอม ที่ดินตรงนี้ยังเป็นที่ดินภปทห้าอยู่ยังไม่มีการรังวัดออกโฉนดเลยครับ แล้วที่ดินภปทห้าก็ยังเป็นของกรมป่าไม้อีก แต่มีโฉนดรู้ก็ทำกินมาตลอดนะ ทำกินมาตลอดครับ เขาบอกว่าจะออกโฉนดให้ได้ให้ได้ไงก็รวบรวมเงินซื้อ เพื่ออยากจะได้ใบโฉนดนะเจ้าหน้าที่มาหวาดล้อมเจ้าหน้าที่ปลอมๆมานะกับผู้ใหญ่บ้านกำนันอย่างเงี้ยมาหวาดล้อม นะโดยไม่ได้มีช่างมารังวงรังวัดอะไรจริงเลยอยู่ดีๆก็มีใบโฉนดออกมานะครับเป็นการคือคนมันจะโกงครับเขาเขียนเป็นแผนที่อะไรขึ้นมาขายแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยครับ สามารถเช็คตำแหน่งพิกัดได้นะครับ นะอันนี้ให้พึงระวังอันนี้มาเตือนกัน การดูโฉนดเนี่ยอีกเยอะครับไปดูคลิปเก่าๆผมอันนี้คร่าวๆเดี๋ยวเวลามันจะผ่านไปเยอะทีนี้สปก.ปลอมก็มีสปก.ปลอมเนี่ยก็คือ อ่า สมมุติเราทำ กินอยู่ในที่ดินเป็นภปทห้า นะครับก็ให้ไปลงชื่อผู้ใหญ่บ้านกำนันนี่แหละกับเจ้าหน้าที่สปก.ไอ้จอมปลอมนี่แหละ นะให้ไปลงชื่อว่า จะมีการออกโฉนดเพื่อการเกษตร นะถ้ามี สี่ขีดศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับ ก็จะออกเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแต่ อยู่ดีๆโฉนดเพื่อการเกษตรก็ออกมาเลยอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็ให้ระวังแต่อันนั้นยังยังไม่เท่าไหร่ ตรงที่ว่าปลอมเนี่ยก็คือ มีการ ให้ไปลงจากที่ดินภบทห้ายังไม่ได้เป็น สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะให้ไปลงชื่อลงอะไรปุ๊บประมาณเดือนหนึ่ง ก็ได้เป็นสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ออกมา ถือแดดแดดแดดมามาให้เรานะครับ โดยเราจะต้องจ่ายเงินให้กับเขาก่อนรับใบหรือว่าจ่ายมัดจำไปแล้วครึ่งหนึ่งหรือจ่ายไปหมดแล้ว นะครับ ก็แล้วแต่เขากลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้เขาจะเรียกเอาผมใช้คำว่ามิจฉาชีพเลย นะออกเป็น รูปแปลนแผนที่มาเหมือนกันกับที่ดินที่เราครอบครองอยู่เลย เห็นไหมเขาเก่งมากเลยนะ เป็นสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง แล้วก็กอดไว้งั้นแหละครับ กอดไว้ ความมันจะแดงขึ้นเราก็เสีย สี่ห้าหมื่น เลยนะ ในการทำบางคนยอมจ่ายครับ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น มีไหมถ้ามีคอมเมนต์มาบอกผมหน่อย นะครับว่าใครโดนแบบนี้ เสียเงินไป สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ยแล้วได้ใบสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง มาผลปรากฏว่าเวลาเรา เอาไปเข้าธนาคาร นะครับหรือเวลามีการเสียชีวิตแล้วไปขอรับการจัดที่ดินแทนที่เนี่ยเจ้าหน้าที่จะบอกว่าไม่เคย ออก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในที่ดินแปลงนี้ไม่มีอยู่จริงก็ยังเป็นที่ดินภบทห้าอยู่หรือเวลาเอาไปเข้าธนาคาร เขาก็จะบอกว่าหาตำแหน่งที่ดินไม่เจอ ยังเป็นที่ดินมือเปล่าเอกสารเนี่ยของปลอม เห็นไหมครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ อันเนี้ยให้ระวังนะแล้ววิธีการตรวจสอบนะ ถ้าเกิดเขามีการประกาศว่าเออเดี๋ยวให้เอาที่ดินไปขึ้นเป็นสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งนะ นะครับคุณอย่าไปจ่ายเงินจ่ายทองอะไรทั้งสิ้นคุณก็ไปที่สปกจังหวัดเลย ไม่ใช่ไปจังหวัดเลยนะไปในตัวจังหวัดเลย <laughs> นะจังหวัดที่ที่ดินตั้งอยู่ นะครับแล้วก็ยื่นความประสงค์ แค่นี้เองอย่าไปผ่านผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือเจ้าหน้าที่ที่เดินออกมา นอกเหนือจากหน่วยงานสปก อย่าไปเชื่อครับ นะครับ พอเราไปยื่นความประสงค์แล้วเขามีงบประมาณมาเขาจึงจะให้เจ้าหน้าที่สปกออกมารังวัดที่ดินให้ นะครับออกมารังวัดเสร็จเขาก็จะมาสอบสวนสิทธิ์เราสอบสวนสิทธิ์ นะเราก็ จะได้ใบอ่อน ใบสปกสรห้าก ถือไว้รอก่อนถ้าสอบสวนสิทธิ์ว่าเราเป็นเกษตรกรจริงไหมสำเร็จแล้วนะครับก็จะได้ใบสปกสรห้ากมา แล้วก็อีก หลายเดือน นะบางครั้งก็เป็นปีกว่าเราจะได้ใบออกมาเราจะต้องได้ใบนี้ออกมาจากปฏิรูปที่ดินจังหวัดเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะเอาไปขึ้นวันนี้เดือนหน้าได้เลยไม่มีครับและจะต้องเห็นเจ้าหน้าที่ออกมารังวัดส่องกล้องในที่ดินเพื่อขึ้นรูปแปลนแผนที่นะครับเพราะว่าที่ดินสปกไม่มีคำว่าตาบอดครับ เมื่อเป็นการจัดรูปที่ดินให้กับชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมีโครงสร้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่อยู่สปกครับ ไอ้ที่บอดเนี่ยคือไปซื้อกันเองแล้วก็ปิดทางกันเอง ใครโดนแบบนี้นะครับถ้าถ้าไม่ใช่คนซื้อนะเป็นผู้มีชื่อเลยเนี่ยอยู่ดีๆเขาทำเที่ยวทางให้อยู่แล้วเนี่ยเราไปปิดกันเนี่ยอันนี้ให้ไปแจ้งที่สปกได้เลยครับ นะไม่ต้องไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตไปแจ้งอบตว่าเขาปิดทางเรา นะครับไม่ให้เข้าออกทั้งๆที่เป็นชื่อไม่ได้ซื้อขายอะไรกันนะแต่อยู่ดีๆเขาปิดมันเป็นเส้นทางอยู่อาจจะมีทางคือเขาจัดทำไว้ให้ตามรูปการจัดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม นะครับ ใครอยากจะปรึกษาเรื่องที่ดินใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะมีไลน์ส่วนตัวนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วย นะครับว่างเว้นผมก็จะมานั่งพูดนั่งคุยกันแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับง่ายๆดีไม่ต้องใส่องค์ชงเครื่องไม่ต้อง พูดเรื่องกฎหมายให้มันลึกมากสวัสดีครับสวัสดีครับ